ใจอะไรให้เรา วางใจในพระเจ้าเราวางใจในพระเจ้านะครับ ข้างหลังของเขาเมื่อกี้ผมบอกว่ามีกองทัพของฟาโรห์ใช่ไหมไล่ตามมา ไล่ตามมา เขาเหมือนกับว่าเจอกับ ความตาย เพราะฟาโรห์เปลี่ยนใจพี่น้องตอนแรกฟาโรห์ให้ไปให้ไปแต่ฟาโรห์เปลี่ยนใจ ไม่ให้เขาไป ตามมาไล่มาเลยไล่มาติดๆเลยพอไล่มาเข้าชนชาติอิสราเอล เหมือนกับ เจอจุดจบของชีวิต เขาเรียกว่า dead end เห็นไหม เส้นทางของชนชาติอิสราเอลกำลังไปเนี่ยดูเหมือนว่าไปถึงจุดจบของชีวิต เขาทำยังไงครับ ถ้าเป็นท่านและเป็นข้าพเจ้าจะทำยังไงครับ แต่พระเจ้าทรงทราบว่าพระองค์จะทำอย่างไร พระองค์ทรงรู้ God knew exactly what He wanted to do. พระเจ้ารู้ exactly แน่นอน ชัดเจนมากพี่น้องพระเจ้ารู้แน่นอนว่า พระองค์จะทำอย่างไรกับชีวิตของเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ารู้ ชัดเจนเลย ผมชอบพระวจนะของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงทราบ ว่าพระองค์มีประสงค์อะไรกับชีวิตของเราพระองค์จะทำอะไร พระองค์ ไม่เคยมีการผิดพลาด ไม่เคยมีการตัดสินใจผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่แน่นอน ชัดเจน พระเจ้าเห็นในสิ่งที่ท่านมองไม่เห็น He could see what you do not see. What you could see you could not see. คุณไม่เห็น บางสิ่งบางอย่างอาจารย์ประเสริฐไม่เห็นเลย แต่พระเจ้า รู้แล้ว วางใจในพระเจ้า พระองค์เวลานั้น เปิด ทะเลแดง ให้ชนชาติอิสราเอลเดิน ผ่านไป ด้วยความปลอดภัย พระองค์เปิดทะเลแดง พระเจ้าองค์ไหนทำได้ขนาดนี้ พระเจ้าองค์นี้ยังทรงกระทำการของพระองค์ณปัจจุบันนี้ด้วย พระองค์ทำในชีวิตของท่านและในของข้าพเจ้าด้วย พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอยู่อย่างเดิมในเวลาวันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจใช่ไหม เอเมนไหม พระเจ้าเป็นพระเจ้านิรันดร์กาลถ้าพระเจ้าเปิดทะเลแดงได้พระองค์จะเปิด หนทางชีวิตของเรา เพียงแต่เราวางใจในพระเจ้าเท่านั้น ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า สดุดีบทที่23ข้อ4แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวภัยอันตรายใดๆเลย เพราะคทาและธารพระกรของพระองค์ทรงเล้าโลม ข้าพเจ้าพี่น้อง ถ้าวางใจในพระเจ้า เราจะไม่กลัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่ร้นลาน เราจะไม่ ไปเสาะหา หมอดู เราจะไม่ต้องไปวิ่งหา คนเจ้าทรงหรือผีหรืออะไร เราจะไม่เปิดช่องทางอื่นเลยเปิดช่องเดียวคือช่อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ รับคลื่นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องปิดช่องอื่นเลย เวลามีอะไรเกิดขึ้นปิดช่องอื่นหมดเลย อย่าวอแว อย่าให้มันเข้ามาเสียงมันแทรก อย่าอ่านหนังสือ ลามก จกกระปรก อย่าอ่านหนังสือผีอย่าดูหนังผี เราอ่านพระคัมภีร์และเปิดช่องกับพระเจ้าอย่างเดียว วางใจในพระเจ้า พี่น้องถ้าเราจดจ่ออยู่กับสิ่งใด เราจะไป อยู่กับสิ่งนั้น ผมบอกกับพี่น้องเมื่อเช้านี้ว่า เวลาอธิษฐานพระเจ้าอธิษฐานพระเจ้าก็เห็นแต่แฟนตัวเอง อธิษฐานพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าคนนี้แหละพระองค์เจ้าข้าคนนี้แหละคนแน่นอนแล้วพระองค์เจ้าข้าใช่แล้ว เนื้อคู่แน่นอนพระองค์เจ้าข้าแต่งงานมาได้7 ปีเป็นเนื้องอก และยังแถมมาอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้าเมื่อไหร่มันจะตายสักทีไอ้แก่นี่ ขอพระเจ้าช่วย พระองค์จะทำการของพระองค์ให้เราไว้วางใจในพระเจ้า อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเอเมน อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าข้าพเจ้าบอกว่าสิ้นปีนี้ที่นั่งของเราจะมี200 คน ข้าพเจ้าพูดแล้วก็ วางใจในพระเจ้าหน้าของอาจารย์ประเสริฐไม่มีจะเสียอีกแล้ว เพราะมันเสียมาเยอะแล้ว เสียมา38 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มรับใช้พระเจ้า รักษาโรควางมือคนไข้คนป่วยหายไม่หายไม่เกี่ยว ให้พระเยซูรับไปเองด่าพระเยซูเองอย่ามาด่าอาจารย์ประเสริฐ เพราะมันเป็นเรื่องของพระเจ้าอาจารย์เป็นแค่เครื่องมือของพระเจ้าเอเมน เป็นเครื่องมือของพระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นจะรับเกียรติ พี่น้อง ต่อมาภายหลังชนชาติอิสราเอลได้มองดูข้างหลังของเขาเขาเห็นว่า โอ้ ถูกบีบคั้นไปหมดเลยพระเจ้าได้เปิดทะเลแดงเป็นเส้นทางให้เขาเดินไปนะฮะเดินไป เดินอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ จนพระคัมภีร์หนังสือสดุดีบทที่77ข้อที่19บอกว่าพระมรคาหรือว่าพระบาทอันนี้ที่เดียวกันเป็นภาษาอังกฤษนะ พระมรคาของพระองค์เนี่ยอยู่ในทะเล อยู่ในทะเลผม ได้ โค้ดเอามาจากพระคัมภีร์ ภาษาอังกฤษ ใช้ภาษาไทยใช้คำว่าพระมรคาของพระองค์อยู่ในทะเล และแหวกให้คนเดินข้ามไป และคนก็เดินข้ามไป โอ้พี่น้องเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ยิ่งใหญ่นะครับพระเจ้าทรงทราบว่าจะสร้างวิถีชีวิตวิถีทางของท่านอย่างไร พระองค์รู้ ว่าจะทำให้วิถีชีวิตของท่าน ไปอย่างไร He knows how to make a way for you. พระองค์รู้ พระองค์รู้ก่อนที่คุณจะเกิดพระคัมภีร์หนังสือลูกาบทที่12ข้อ7บอกว่าแม้แต่ผมทุกเส้นพระองค์ก็ทรงนับไว้ ลองคิดดูดิใครเคยนับเส้นผมไหม ใครเคยนับ บางคนหนวดน้อยๆเคยนับมันมีกี่เส้น ใครเคยนับขนตาไหมที่เราถอนทุกวันทุกวันเราไม่สนใจแต่พระเจ้าสนใจ He cares พระองค์สนพระทัยในชีวิตของเรา พี่น้องพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมหนทางไว้ สำหรับชีวิตของเรา ท่านอาจจะเผชิญกับ จุดจบของความตาย ท่านอาจจะเผชิญกับเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในครอบครัวของท่าน financial ท่านอาจจะเผชิญกับอารมณ์ที่ขุ่นมัว emotional อารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ที่ไม่แน่นอน อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี ท่านอาจจะเผชิญกับสิ่งเหล่านั้น ท่านอาจจะเผชิญกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวระหว่างลูกกับพ่อกับแม่ แต่พระเจ้ามีเวลา พระเจ้ามีหนทาง เอเมน พระเจ้ามีเวลาของพระองค์เสมอพระองค์เท่านั้นพระองค์ทรงเห็นเส้นทางของคุณและพระองค์ทรงรู้ว่าท่านไม่สามารถที่จะเข้าใจด้วยตนเอง เพราะฉะนั้น หนังสืออิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 จึงได้กล่าวไว้บอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับ เจ้า เพราะเราเป็นพระเจ้าของ เจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าของใครก็ไม่รู้ ใช่ไหม อย่ากลัวเลยแปลว่า อย่ากลัวเลยแปลว่าอะไร ก็อย่ากลัวเลย อย่ากลัวเลย พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยก็แปลว่าอย่ากลัวเลยฮาเลลูยา เราวางใจในพระเจ้า Trust in the Lord วางใจในพระเจ้า บางทีเราดิ้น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 ยิ่งดิ้นยิ่งทุกข์ใจพี่น้อง และบางทีเราดิ้นยังไม่พอเกิดความโลภมากขึ้นพระคัมภีร์หนังสือ ทิโมธีบอกว่าเพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องตรอมตรมนะฮะ ถ้าโลภมากนะ ตรอมตรมด้วยความทุกข์ บางคนมีเงิน 50,000 โลภมากอยากจะเอาไปออกดอกให้เขากู้ ให้เขายืมแล้วก็จะได้ดอกปรากฏว่าไปเก็บดอกเมื่อไหร่มันด่าเราทุกทีเลยตรอมตรมกลับบ้านอะไรเลย อย่าไปทำเลยพี่น้องมีแค่ไหนขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเลี้ยงดูเราเราอยู่อย่างนี้พอดีแล้ว สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ามีทาง นะครับพี่น้อง ถ้าเราวางใจในพระเจ้า นะฮะถ้าเราวางใจในพระเจ้าและรักษาความเชื่อของเราไปกับพระเจ้า ถึงแม้ว่าท่านไม่เห็นอะไร เป็นปรากฏการณ์เลย แต่พระองค์ทรงเตรียมหนทางไว้สำหรับชีวิตของเราเรียบร้อยแล้ว ผมอ่านเรื่องเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่า A Little Boy and the Kite เป็นเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งกับว่าว เขาเล่นว่าว บ้านเราก็มีใช่ไหม เล่นว่าว และผมอ่านแล้วผมก็รู้สึก มันน่าคิดนี่ ก็เลยเอามาเขียนที่นี่บอกว่า A kite and a boy แล้วเขาจะเขียนไว้เป็นบอกว่า a little boy เป็นเด็กเล็กๆเด็กชายเล็กคนหนึ่งกับว่าวของเขา รู้ไหมเขานั่งเล่นว่าวอยู่ และมีชายคนหนึ่ง เขาเดินมาว่าไอ้หนู กำลังทำอะไร ถามได้คนแก่นี่ ก็เล่นว่าวไม่เห็นเลย และคนแก่มองหาว่าวไม่เห็นนะ มอง ไม่มีว่าวเลยหนูเองจะมาเล่นทำไมเนี่ยมันเขลาไปแล้ว มันไม่เข้าท่ามันเขลานะ แต่เด็กชายคนนี้บอกว่าคุณลุงครับ ถึงแม้ว่าผมไม่เห็นว่าวของผมแต่ผมรู้ว่าว่าวมันยังอยู่ครับเนี่ย ถึงแม้ว่าผมไม่เห็นว่าวของผมเลยนะ แต่ผมรู้ว่าว่าวยังอยู่เนี่ยรู้ได้ไงเพราะเชือกมันถึงอยู่ ผมมีข้อคิดก็คือว่าบางครั้งเรามองไม่เห็นพระเจ้า แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้ายังทำการของพระองค์อยู่เอเมน พระเจ้ายังทำการของพระองค์อยู่ เพราะฉะนั้นอย่าได้ถอดใจ อย่าไปปล่อยมันอย่าบอกว่าเอ้ยว่าวไม่เห็นแล้วปล่อยไปเลย นี่คือข้อคิดที่ผมอ่านแล้วถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆนะแต่ว่ามันก็ น่าคิดพี่น้อง นะ พระองค์จะทรงเลือกวิถีทางเฉพาะ เจาะจงสำหรับท่าน บางคนอาจจะมีทางอะไรหลายทางแต่พระเจ้าจะมีทางเฉพาะ ให้เราแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน พระองค์จะทรงเลือกเฉพาะเจาะจงเป็น physically เป็นเฉพาะเจาะจง ให้แก่เราทั้งหลายเพราะฉะนั้นพี่น้อง พระเจ้า พระองค์รู้ พระองค์จะประทานสติปัญญาให้แก่เรา